สวัสดีครับ ก็อยู่กับราชวงศ์เปน่าหรือว่างิ้วนะครับหน้าค่าย789ไม่เผ็ดนะ 1.5K ลุยไปเลยครับท่านผู้ชม ไหลปะ แล้วก็ยังได้ธงแดงนะครับท่านผู้ชม โบกไปอีกที โอเคสวยงามครับท่านผู้ชม เต็มจอด้วย แล้วก็มางิ้วแถวหนึ่งได้ปะ หน้างิ้วแถวหนึ่งไม่ได้ครับ840นะครับม้วนเดียวขอให้จบได้ปะ เอาแบบว่าแจ่มๆเลย5เปิดปะ เอสวยได้ แล้วก็4ทีนะครับท่านผู้ชม โอ้โห3 4ด้วยธง3 4ซะด้วยโบกเข้าไปครับท่านผู้ชม สวยงามรอแล้วล่ะ ยังมาฟ้าอยู่นะท่านผู้ชม652ครับ โบกไปอีกที สวยงามนะครับ โบกไปครับท่านผู้ชม นั่นแหละขอเจแถวหนึ่งครับ แล้วก็เป็นงิ้วแถว3ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะงิ้วลงทุนแถวหนึ่งเยอะมากท่านผู้ชม สวยงามนะครับ คิว2 2เปิดสุดท้ายครับ โบกไปอีกที นั่น ไหลไหม แล้วก็ท้ายที่สุดครับ เป็นคิวนะ อีกหนึ่งไม้ไป ไม้ที่สอง ไม้ที่สองนะครับท่านผู้ชม อ่ะธงฟ้าครับ โบกเข้าไป
2倍。
แล้วก็6เปิด โอ้โหเต็มจอด้วยนะ เอสวยครับท่านผู้ชมยังได้ธงแดงอยู่นะท่านผู้ชม โบกเข้าไป
2倍。
5ทีครับ แล้วก็2ที ท้ายที่สุดพอเลยท่านผู้ชมไม่น่าย้ำเลยวะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ